สวัสดีค่ะ จากเพจมีด Aranyik อยุธยานะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ ตัวนี้คือว่าขายดีมากๆเลย เรียกว่าราชันเดินป่านะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่รุ่น สิบแปด นิ้วนะคะ ความยาว สิบแปด นิ้วที่แม่ค้าบอกนี้จะวัดแค่ความยาวของใบมีดเท่านั้นนะคะ ไม่รวมด้ามนะ ตัวนี้นะคะ ฟันไม้ได้เลย ขายดีมากๆนะคะ อ้าว ไม้สดไม้แห้งนะคะ ฟันได้เลยนะ แมวแมวล้มอ่ะตัวนี้นะคะพี่ใบมีดยาว สิบแปด นิ้วนะคะ เหล็กหนาอยู่ที่ ห้า มิล ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบด้ามไม้ประกบนะคะ พี่มีซองหนังสีดำใส่ให้ ตัวนี้ก็ณตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ เล่ม เพราะว่าตอนนี้ก็จะทำไม่ทัน ปกติมันมีรุ่น ยี่สิบ นิ้วด้วย แต่รุ่น ยี่สิบ นิ้วคือตัดออกไปเลย ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแต่รุ่น สิบแปด นิ้วเท่านั้นนะคะ มันจะมีซองหนังสีดำให้ ชุดนี้นะคะ พี่เอาไปเลยพร้อมซองหนังสีดำราคาเล่มละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใครพร้อมโอนนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ทักข้อความเพจมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ส่วนใครจะเก็บเงินปลายทางก็บวก สี่สิบ บาท ซื้อกี่เล่มก็ได้ ห้า เล่ม สิบ เล่มก็บวก สี่สิบ บาทนะคะ อ่า ใครที่สนใจจะซื้อทักข้อความเพจนะคะ ถ้าเกิดคอมเมนต์มาบางทีแชทมันไม่เตือนลูกค้าคอมเมนต์มานะคะพี่ เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ ลูกค้าทักแชทมานะคะ กดส่งข้อความมานะ ตัวนี้นะคะอ่ะดูกันเลยนะ สวยนะตัวนี้ ขายดีมากๆ ตัวนี้นะคะ ขายดีมาก ใบมีด สิบแปด นิ้วนะคะ เรียกว่าราชันเดินป่านะคะอ่าดูกันใกล้ๆนะคะ ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ เล่มเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้รุ่น สิบแปด นิ้ว สวยนะ ตัวนี้ขายดีมากๆด้วยอ่ะเหล็กนะคะ ก็หนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ฟันไม้ไหวนะคะ ฟันไม้ไหวอยู่ตัวนี้ ขายดีมากๆตัวนี้นะคะ ก็เหลือแค่ สิบแปด เล่ม เพราะว่าแม่ค้าจะออเดอร์ทีออเดอร์เยอะนะคะอ่ะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าแม่ค้าจะมารีวิวอะไรนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ